เมืองนี้คือเมืองที่อยู่ในช่วงของยุคมืดอย่างนั้นเหรอ ฉากที่เห็นนี่เป็นฉากที่เกิดขึ้นหลังจากเมืองเกอรี่ถูกทำลายเช่นกัน ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะ จงปรากฏออกมา นี่คือแผนที่เมืองกล้วยไม้โบราณ ก่อนอื่นพวกเราจะมาวางแผนในการออกสำรวจกันก่อน ซึ่งได้ถูกอสูรที่ทรงพลังที่สุดเข้ามาทำลายที่นี่ โดยหลงหลงเหลือไว้แค่ประวัติศาสตร์และอารยธรรมต่างๆเท่านั้น นับแต่อดีตจวบจนปัจจุบันเราต้องวางแผนการสำรวจให้ถี่ถ้วนเสียก่อน โอ้ นี่พวกเราดูตรงจุดนี้สิ พวกเราสามารถเข้าไปยังพื้นที่หลักของเมืองได้อย่างรวดเร็วโดยเข้าทางประตูด้านทิศตะวันตกเลยนะ เอ๊ะ การเข้าไปทางทิศนี้ พวกเราสามารถเก็บสิ่งของล้ำค่าไปได้ตลอดทางเลย ด้วยผ่านไปยังพื้นที่ของสามัญชน อ่า ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันนะ ใช่ใช่ใช่ การไปสถานที่นั้นพวกเราสามารถได้สมบัติติดไม้ติดมือมาบ้างแล้วนะ พื้นที่สามัญชนก็นับว่าไม่เลวเลยทีเดียว ใช่นะ ข้าเห็นด้วย เออ ข้าก็เช่นกัน อ่า เนี่ยหลี เจ้าคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องนี้ ข้ามิคิดเช่นนั้นหรอกนะ ลองนึกดูสิ พวกเรามาที่นี่ เพื่อค้นหาสมบัติในตระกูลสามัญชนอย่างนั้นเหรอ สิ่งของล้ำค่าส่วนใหญ่นั้นย่อมอยู่ภายในตระกูลหลักไม่ใช่เหรอ หากเราค้นหาในตระกูลสามัญชน ย่อมทำให้การค้นหาของเราน่ะมันเสียเวลาโดยใช่เหตุนะ เออ เฮ้ย มันก็จริงอย่างที่เจ้าเนี่ยหลีมันว่านะ เออ มันก็เป็นเหตุผลแล้วนะ และทุกคนก็ซุบซิบนินทากัน ทีนี้ล้วนที่นี่ล้วนเต็มไปด้วยซากปรักผักพัง นับไม่ถ้วน แล้วพวกเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าบ้านใดเป็นบ้านของคนในตระกูลหลัก พวกเราแทบจะแยกความแตกต่างของมันไม่ออกเลยด้วยซ้ำ หืม ไหนไหนเจ้าพูดต่อสิเนี่ยหลี ครับ การที่จะมองว่าบ้านใดเป็นตระกูลหลักไม่ใช่เรื่องยากแม้แต่น้อยเลย พวกเราสามารถดูได้จากแผนที่ที่นี่เลยก็ได้ เพราะคนตระกูลหลักนั้นย่อมมีพื้นที่ที่กว้างขวาง แตกต่างจากตระกูลทั่วไป เราดูได้จากพื้นที่ที่มีสิ่งปลูกสร้างขนาดห่างกัน ซึ่งพื้นที่นั้นย่อมเป็นของตระกูลหลักแน่นอน หา พื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงล่ะ เออ จริงด้วยแฮะ พื้นที่ตรงนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ห่างจากที่อื่น เป็นอย่างยิ่ง จะต้องเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นแน่ เอ๊ะ แต่พื้นที่ตรงนี้มัน ทีมค้นหาก่อนหน้านี้ได้เข้าไปยังสำรวจพื้นที่นี้เรียบร้อยแล้วนะ แม้จะได้ของล้ำค่าติดไม้ติดมือมาบ้าง แต่ก็มิได้มากนัก ทั้งยังมิได้มีห้องลับไรซ่อนอยู่เลยแม้แต่น้อย เฮ้อ ก็อย่างว่าแหละนะ ข้าได้กล่าวไป เจ้าคิดว่าสิ่งที่เจ้าคิดอะมีเพียงเจ้าคนเดียวอย่างนั้นเหรอที่คิด นี่มันไม่ได้เป็นการดูถูกคนที่มาสำรวจครั้งก่อนหน้านี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ยามข้าพูดเจ้าควรที่จะหุบปากนะ หากเจ้าคิดว่าตนเองฉลาดนักก็มาพูดแทนข้าซะสิ น้อยนี่แก เอาละเอาละเจ้าเงียบปากไปก่อน ชิ อะแฮม จากที่ข้าสังเกตข้าคิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยสามารถที่จะทำการค้นหาได้อย่างง่ายดายนะ เนื่องจากมันอยู่ใจกลางเมืองอีกทั้งมันยังมีการป้องกันที่หนาแน่นที่สุดในเมืองด้วยนะ ข้าคิดว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นตำหนักของท่านเจ้าเมืองแน่นอน เฮ้ การคาดคะเนของเนี่ยหลีนี่ช่างแม่นยำยิ่งนัก พื้นที่ตรงนี้เป็นตำหนักของท่านเจ้าเมือง แต่อย่างไรก็ตามทีมสำรวจก่อนหน้านี้เคยเข้าไปสำรวจภายในแล้ว แต่ก็มิพบสิ่งใดแม้แต่น้อย สิ่งที่แน่นอนว่าพื้นที่นี้เคยเป็นทีมที่สำรวจเข้ามาก่อนแล้ว แต่พื้นที่ตรงนี้นะ มันมีพื้นที่สามแห่งที่อยู่ใกล้ตำหนักของท่านเจ้าเมือง ซึ่งปราศจากเรือนใดๆมิทราบว่านายน้อยเฉินทราบหรือไม่ว่าพื้นที่เหล่านี้คืออะไร อ่า พื้นที่ตรงนี้นะ เป็นสถาบันการฝึกสำหรับเหล่าทหารในเมือง ส่วนพื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยป้อมปราสาทหิน สิ่งภายในนั้นมิสามารถ อ่า สิ่งภายในนั้นสิ่งใดอยู่มิสามารถรู้ได้เลย มันถูกสร้างจากหินทมิฬ แม้จะใช้สิ่วก็มิอาจทำรอยให้กับมันได้แม้แต่น้อย ส่วนพื้นที่ตรงนั้นข้า มิทราบเช่นกันนะ ไว้สำหรับสิ่งใด เพราะมันเต็มไปด้วยวัชพืชป่าไม้ เจ้าคงคาใจกับสามพื้นที่นี้ใช่หรือไม่